ห้างสินค้า
ใช่ฮะ
ใช่
ไอ้เนี่ยแมมเนี่ยซองโกงนะ
ฮะซองควง
ซองโกงซองโกง
สองโกงสองโกง
ไม่เอาไม่เอาซองโกง ปืนกูอ่ะโหดแล้วเนี่ย เล็งได้ด้วย
มีวิทย์ปะวะกูจำไม่ได้วะ
ทำไมกูฟันไม่ค่อยโดนเลยวะ เฮ้ยไอ้ดำแม่งยิงลูกซองใส่กู
แต่อันนี้มันมีวิทย์ปะวะ
ไม่มีมีแต่ด่านนี้ไม่น่ามี
You do that again,
กูเหมือนจำได้
มันใกล้ๆดัดเติมน้ำมันปะวะ
bury you alive.
ใช่ใช่ด่านนี้ก่อนแล้วค่อยเติมน้ำมัน
ไปเร็วไอ้ดำขึ้นดิ
ไปขึ้นไป กูฆ่าล้างบางพวกแม่งหมดละข้างล่าง มีนะกูว่าถ้ากูจำไม่ผิด
หุ่น
นี่ไงวิ่งมาแต่ไกลวิ่งมาแต่ไกลเหรอวิ่งมาแต่ไกลเหรอ
ไอ้จ็อกกี้เหรอจ็อกกี้เหรอ ไอ้ยี่ปืนแม่งไม่สนุกเลยปืนเนี้ยแม่งยิงทีละนัด
เฮ้ย hunter
ย่อปุ่มอะไรวะเพื่อน
control
กูยิงเหมือนวอลโลแรนต์เลยเอ้ย
กูไม่มีระเบิดนะเพื่อนเฮ้ยแทงไอ้คิว <laughs> ไปยัง
แล้ว
มันเล็งไอ้คิวมันเล็งไอ้คิว
กูช่วยอยู่เพื่อน
ตายตายตาย
แตกแตกแตก
แต่แล้วแต่แล้วนะ
แป๊บนึงใส่กระสุนกันไอ้เหี้ย ใช้ไปเยอะมากเมื่อกี้
Reloading.
เฮ้ย
Stop shooting me.
สวย
ไอสัตว์แม่งลาดกู
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่ไงสู้กันอยู่เหรอ
Evac this way.
ไอ้แมมตัวอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
กูต้องไปฝึกเรียนสำนักดาบมาว่ะ
ทำไม มันวิ่งมาหากูเต็มเลยวะ
<laughs>
I'm a reload. Rochelle!
นี่ไงเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนปืนที่มันกระสุนเต็ม ทำไมมันเงียบจังวะ
เงียบๆมาดีแล้วทีม
มันไม่ดีไง เงียบๆแล้วมันชอบมีอะไรเกิดขึ้น
มาแบบช็อตเซอร์ไพรส์อะนะ
ไอ้อ้วนหันมาเอาลูกซองจี้หน้ากู
ไอ้อ้วนมันอยู่ข้างหลังแล้วแม่งเล่นลูกซองไอ้เหี้ยแม่ง ยิงโดนกู
โอ้ยฝันวืด
ไอ้อ้วนแม่งอุ้ย
ข้างไหนวะที
พึ่ง
ว้า Boomer มีใครเอาประแจไหม
จะเคาะทำไม
ไอ้ตรงนี้มีปืนกลนะเพื่อน
กา ไม่ใช่ทางนี้คิวแต่ลั่นโบะ
พี่กูเกือบกดปาระเบิด
เข้าห้องน้ำไปเช็คไหมมันมีของ เอา ไอ้คอนมันยิงไข่วะเนี่ย
มีเลย
เฮ้ยไปดิ
Search these rooms. Might be something we can use.
เฮ้ยนี่ตรงนี้มีที่เติมกระสุนเพื่อนใครใช้กระสุน แต่แม่ไม่เติมกระสุนอ่ะ
เดี๋ยวไปเติม ตรงไหนวะเพื่อน
ตรงนี้ก็มีเพื่อนตรงนี้ก็มี
ไม่ทันแล้วเพื่อนกูมาเก็บตรงนี้ละ
เฮ้ยทีมเสียงร้องไห้ใช่ป่าวะ
เพื่อนกูเจอทางไปต่อแล้วมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คิวอย่ามั่ว
แค่หลอด
มึงหลอนแล้วกูว่ามึงหลอนแล้วเล่นจนหลอนนะมึงอะ
Let's be careful.
มีไม้พายเรืออยู่งั้นนะเว้ย
ไม่ใช้ใคร โอ้ยแกคิดว่าหมาป้องเหรอ
มันยังไงมันก็ต้องทุบไปเพื่อน
เกิดอะไรขึ้นไหนเกิดอะไรขึ้น
เสียงมันดัง
ไปแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย แคชเจอร์
เหมือนเราต้องวิ่งมาทางนี้
ใช่ทางนั้นแล้วถูกแล้ว เฮ้ยไอ้อ้วนลูกซองไม่งยิงลูกซอง
ชั้นสองต้องไปอีกชั้นนึงไงแมมอยู่ข้างบน
เอาเหี้ยพลาดโอ้ไม่โอ้ย
แทงมันบวกมัน ยิงกูแล้วยิงกูอีกที
เหมือนมึงรีบกันอ่ะมึงรีบจัดเลยกูบอกให้
เฮ้ยไอ้กูเจ็บเพราะไอ้คิวมันจามกูไอ้สัส ไอ้คิวมันตั้งใจจามกูเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ โอ้ สัตว์สักทีดิ ไอ้คิวมันเอาขวานจามกูไอ้เหี้ย โอ้ โอ้
Do that again.
กูมากดปุ่มแล้วเพื่อน
ไปเลยระเบิดรอบผีระเบิดรอบผี
ไอ้ทิ้งฮิวอะเนี่ย มีคนทิ้งฮิวอ่ะ
กูอยู่กู
ไม่เก็บแล้วกัน
I don't want to hear any excuses.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Just stop shooting me.
ดำ
ปิดประตูนี้เออไอ้เหี้ยประตูก็จะพังแหละไม่พังแหละ
เฮ้ยยิงกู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 
นึกว่ายังไม่ตายนึกว่ายังไม่ตาย
ยิงกู
Wait up, I gotta heal.
ไอ้เหี้ยทำไมเลือกกูแดงวะ
อยู่อ่ะ
มึงเปิดขนาดนั้นนะไม่รอเพื่อนเลย
That's what I'm talking about.
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อกูมีที่ปั๊มหัวใจเพื่อนล้มได้
ปืนอะไรวะเนี่ยอันเนี้ย
Everybody grab a weapon.
เสียงอะไรวะ
ย่อไปดูย่อไปดู
เสียงร้องไห้
Dating my ex-wife.
อยู่ข้างหลังมึงไงคิว
เฮ้ย แม่งออกมาเลี้ยวซ้ายแม่งออกมาเลี้ยวซ้าย
Which?
เฮ้ย ไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน
ไอ้อ้วนโดนเพื่อนไอ้อ้วนโดนเพื่อน
Look out!
ช่วยมันขึ้นมาเพื่อน
How bad is it?
โอ้ยโง่เอ้ย
ไอ้เหี้ยใครยิงมันวะเพื่อนเราต้องตกเป็นเหยื่อเลย
จ็อกกี้มาด้วยจ็อกกี้
เฮ้ย
สวยทีม
ส
ขอชัก
ไปสไป
กูขอกระสุนก่อน
แม่ง
ไปสไป
ยิงมัน
เอ้ยจุ๊บ
Watch out!
อ้าวอ้าว
เอ้ยต้องขึ้นข้างบนเปล่าวะ หรือลงข้างล่าง
อย่าเดินวน
ขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่าง
กูว่าลงข้างล่าง
ขึ้นไปดูข้างบนแล้วกัน
This escalator.
หรือขึ้นข้างบนงั้นกูขึ้นตามมึง เริ่มหลงแล้ว
ข้างบน ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
กูว่าลง กูว่าลงอะถูกละ
เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นก่อน ฝั่งโน้นมันมีทางไปว่ะ ค่อยโดดลงไปเอา
ฮะไม่เจ็บเหรอ วะ
Smoker around here.
เจ็บดิไม่มันโดดไม่ได้
เอ้า
นั่นไงประตูอยู่ข้างบน
เออวะ
There's a safe room up ahead.
แล้วกูจำได้ว่า
เอ๊ะกล้องอยู่ไหนเนี่ย
ว่าแล้ว
ฉากนี้เราต้องลงลิฟต์
แสงสว่างเว้ย <laughs> โอ้ย
Gonna heal.
กูพันกัน
What's gonna save us is ourselves.
เอ้ากำลังจะพันแบบเท่ๆเลยวะ
โอ้ยเยโดมา